สวัสดีครับ
<laughs> กูไม่หวัดดี
วันนี้มาเล่นเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ของพี่เจสโนวาครับ
อันนี้ไม่ใช่ไงมัน โอเค
ติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ one two three four
พยายามทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนบนสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคงคิดระวังจะนำเอารักเธอนี้ไปให้แต่ทำไม
ไม่ถึง
มึงแต่ทำไมไหม
นะ
C C C
ก็ D minor นะกูรู้แล้ว
ดีเชี่ย
ก็ D7 มันอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ D7 มันอย่างงี้ไม่ใช่เหรอดู
จบแต่ทำไม D7 ที่อะไรดีให้เธอ
มึงเริ่ม เล่นใหม่เลย โอ้กูสวัสดีครับเล่นเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ของพี่เจสโนวาครับอย่างเท่อะ
โอ้ย อันนี้แหละต่อมาเลย กูจะแต่ทำไมเลย
ไม่กูอายละกูอายละ
ไอ้เหี้ยนะ
มึงทะเลาะกันไป2 นาทีละไอ้เหี้ยมึงยัง
กูก็จะเอานี่ลงอะรู้ว่าแม่งทะเลาะกันนะอ่ะเริ่มอย่างงี้
ไม่เอา
3 2 1
ไม่เอาอะต่อย
โอ้ยเหี้ยเลยนี่
ไม่เอา
เอาไอ้เหี้ยนี่
เอาปีกเอาปีก
ต่อเลยครับ
ไม่เอา
ก็เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งก็ได้ไง แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักทีแต่ทำไม มองดูเส้นทางมือยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ทีว่าสุดท้ายแล้วฉัน มีความหมาย เล่นไปเรื่อย ยังไม่เชียวแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้นภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังคงไม่มีไม่น้อยถ้าเธอมองฉันได้รู้
ยังไม่ แพ้
ก็ไม่รู้
ใจ เลยผลต่างที่ยังซ่อนไว้
ที่ยัง โอเค แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางมือยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนว่าเธอจะรอฉันเสียทีมีทางใดที่อาจจะไม่เธอสนใจ ได้โปรด บอกให้ฉันได้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความไม่ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรอฉันเสียทีมีทาง จำผิดเปล่ามีทางจีมีทางมันจีไม่เหรอ
ไอ้เธอสอน กูมองแต่อันนี้กูมองแต่อันนี้
ตรงนี้มี
มี
ทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ น้องเต้มึงทำสายกีตาร์กูขาดไอ้สัตว์ ดีเหี้ยกูเล่นมาตั้ง 2-3 ปีไม่เคยขาดอ่ะ
กูดีดอย่างเงี้ยปิ๊กเนี่ยปิ๊กเนี่ย
มันเป็นยังไง
ปิ๊กดีดมือกูปิ๊กกูตกใจปิ๊กเลยอะ
คุย ไปเสร็จแล้วเก็บครับเชิญเก็บครับมันขาดแล้วครับมันจบแล้วครับมันจบแค่นี้
มึงหยุดวิดีโอกูอายเขาเดี๋ยวนี้
อยู่ไหมมันทำสายกีตาร์กูขาดอ่ะ โอ้ย
Fuck you.
แล้วไงกูเล่นมาหลายปีไม่ขาดแต่มันทำสายกีตาร์กูขาดครับ กูไม่ได้ record ว่ะ